ในส่วนการจัดงานทำไมถึงต้องมีตั้ง4งานนะคะ
ไม่จริงๆจ๋าเข้าโบสถ์เสร็จแล้วจ๋าก็พูด
อ่าฮะ โบสถ์อันนี้จำเป็นเลยแหละ
จำเป็นเลยเพราะว่าจ๋าบอกว่าจ๋าถือว่าเป็นแต่งจริง
ค่ะ
อันโบสถ์จ๋าก็ถือว่ามันเป็นคำมั่นสัญญา
อืม
ในสถานที่ของพระเจ้าแล้วก็ต่อหน้าพระพักตร์
อืม
ของพระองค์นะเราก็คิดว่าเอ้ยอันนี้สำคัญมากในชีวิตเรามันไม่มีอันอื่นสำคัญกว่านี้
อืม
ซึ่งมันจบแค่โบสถ์ก่อนอันแรก
ซึ่งมันจบแค่โบสถ์
แล้วก็มี
ซึ่งมัน
and then
reception
ใช่
แต่ผมก็บอกว่าผมเป็นคนจีนยังไงต้องมียกน้ำชา
อ่า
มันก็มีแต่งไทย
เอาแค่เห็นไหมมันก็เป็นเรื่องของเขา
อืม
แต่ว่าใหญ่เล็กเอาว่ากันไปอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บ
ใช่
มันก็แล้วก็ต้องมีงานเลี้ยงแต่งานเลี้ยงจริงๆแล้วตั้งใจโดยตั้งใจ
อืม
original เลยคือเล็ก
sit down
ตอนที่เอารูปมาให้ดูตอนแรกเป็น sit down dinner มีเป็นหลักแบบนิด
ใช่
300 400คน
ๆแต่สิ่งที่ออกมาเป็นคอนเสิร์ต
หลักพัน
คือไม่คือมันไม่ได้เพราะว่าเราพอตอน้แรกอะจ๋าบอกว่าอันเราอายุมากแล้วนะเรา
มันไม่ได
และ
ควรจะจัดเล็กๆไม่ยอมด้วย
ยังไงเขาก็ไม่ยอมนะตอนนั้นแต่ก็ไม่เถียงกันนะเขาบอกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้อง sit down ยังไงก็ต้อง sit down ไม่เกิน400จนในที่สุดผมอะต้องไปเจรจากับครอบครัวผมนะว่า เราต้อง แขกยังไงก็ได้ได้แค่200คน
สเกล เออ
อืม
แล้วแม่บอกว่า
ต้องกันเสือไว้แค่
แล้วดู
แล้วแม่บอกเป็นไปได้ไงญาติก็เกิน
นี้
เออ
200แล้ว คือครอบครัวเราครอบครัวใหญ่ไงแต่ในที่สุดนะพี่บอกเลยในที่สุดคือครอบครัวพี่โอเคหมดเลยนะ
ไม่แล้วรู้จัก อ่า
คือไม่มีการอีแอะด้วยพี่บอกว่านะ
จับฉลากออกอย่างเงี้ยเหรอคะ
เอาเท่านี้แล้วกันแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะ แล้วแต่
เออ
เขาน่ารัก
อืม
แล้วก็มองบน
มาก ไม่มีเลยเขาบอกว่าแล้วแต่แล้วผมจบแค่นั้น
เหมือนพี่อ่าน อืม
แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่ง
แล้ว งอกขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
โดยที่ไม่มีแบบอยู่ดีๆพระอาทิตย์ขึ้นในเช้าวันนี้แล้วก็มีผลต่อฮอร์โมนเธอ แล้วเธอก็มาบอกว่าฉันว่าเรา sit down ไม่ได้แล้วล่ะฉันว่าเราต้องจัดเป็นค็อกเทลแขกลึกผมก็อ้าว
เปล่า
อ้าว
เถียงแทบตาย
ตูก็ไปคุยกับที่บ้าน
หนึ่งก็เกรงใจคุณแม่อันเพราะเราก็คิดแต่เรื่องของเรา
อืม
แล้วเราก็แบบคุณพ่อคุณแม่เขายังอยู่นะเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้จักชั่วชีวิตเนี่ยต้องเยอะมากแล้วก็เลยบอกว่าอันไม่ได้แล้วแหละเราเข้าใจแล้วล่ะ
โอ้นี่เขาเห็นกับพี่อันนะ
เออ
เออ
ทำเพื่อคุณภูวนาถ
แต่ทำไมเพิ่งเห็นนะ
เออ
ก่อนหน้านี้คือแบบคุยกันละแบบ6-7 เดือนคือไม่
เออเข้าใจผู้หญิงบางทีก็ต้องใช้เวลาในการตก
เสียงแข็งปักไว้เลยนะ
คิด
ตะกอนความ
ใช้เวลา
ตกตะกอน
คิด
มันเป็นความฝันอย่างหนึ่งเป็นความฝันที่ฝันมาตลอดอะไรอย่างนี้อีก
ค่ะ
ไม่แต่จ๋าเป็นคนไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแต่งงานเอาจริงๆนะคะคือจ๋า
อย่างก็ความเป็นจริง
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวก่อน
ว่าเข้าโบสถ์คือจบ <laughs> เอาจริงๆ
เดี๋ยวก่อนพี่อ่านคะเดี๋ยวเอ๋ยจะมองบนเป็นเพื่อนพี่อ่านนะคะเรื่องนี้
ไม่ได้ให้ความสำคัญแต่สี่งาน
1 2 3
ไม่ จริงๆแต่ถ้าเราจะจัดไปแบบนั้นแล้วเราต้องจัดให้เต็มที่
เห็นนะ เขามีเหตุผลของเขาเสมอ
เสมอ แต่เดียเข้าใจพี่จ๋านะเดียก็มีเหตุผลเดียเสมอแล้วตรรกะถูกต้องด้วยของเดียเอง
แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ต้องยอมเขา
อืมก็เลยงอกมาเป็น
อืม
ใช่
ผมยอม
สี่งาน
ค่ะ
จริงๆ
ก็ต้องเขียนการ์ดหน้าจองทุกคนด้วยนะ
ทุกวัน ทุกวัน
ทุกคนเขียนยาวด้วยนะอาเชิญนั่นนี่งี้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 นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
เขียนเป็นจดหมายเลย
ใช่เขียนเป็น
เขียนเป็น
อยู่หน้าซอง
จดหมาย
จดหมายคือกลายเป็นงานคอนเสิร์ตเลยแล้วเป็น Talk of the Town ที่มันมากอะเราเสียดายอะ
ช่วงท้ายนี่คือเจ้าสาวกูสะบัดกระโปรงอย่างนี้เลยนะ
เขาได้
พอดีถอดไปแล้วถอดปาก
เขาได้ฉายาใหม่เจ้าสาวสายย่อค่ะ
คือเราลืมอ่ะเราลืมว่าโซเชียลเนี่ยเร็วมากเลยอ่ะแล้วไปมาตอนที่เราขึ้นไปเราบอกว่าอ่านอายอ่ะอาย
ใช่ใช่เขาพูดนะ
อาย อายค่ะ
คือนักร้องอะร้องไปเยอะแล้วแยะแล้วเรารู้สึกว่าเราควรขึ้นไปแจมเขาหน่อยเพราะว่า
เออมันน่าเกลียดเออ
คือเขาก็อุตส่าห์มาผมบอก จ๋าขึ้นไปเถอะไปจะคือเราก็ไม่ได้ขึ้นทุกคนแต่แบบตอนนั้นอาจจะจำได้ซีน้ำซีนัทมีเรียแล้วนั้นหันมาเห็นปุ๊บแล้วก็มองว่ายืนอยู่ด้วยกันพอดีแบบ
อ่า
เออ
จ๋าขึ้นไปสักหน่อยดีกว่าอ่านว่ามันจะดูน่ารักนะ
อืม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 
ขึ้นไปปุ๊บนัทก็เต้นเลยเต้นเลยอ่านก็ขึ้นมาแล้วก็ต้องเต้น
เออก็ยังเบา
แล้วจ๋าเขาหันมาอยู่บนเวทีในชั่วโมงนั้นว่าอ่าน ฉันอายอ่ะแล้วผมหันไปผมยังหันไปดุเขาเลยอย่างเงี้ยแต่ยิ้มนะ
ๆอายอ่ะ
เออ
เออ
ให้มาดู
มันใช่เวลาที่จะอายไหม
เออ
ผมพูดยังไม่ทันสิ้นเสียงเลยเธอก็
แบบนี้
แล้วเอิงดู
คือเป็นสั่งเราทำได
คลิปวิดีโอ
้
เอิงดูคลิปวิดีโอนะสายตาพี่อ่านคืออย่างเงี้ย
คือเรา
เมียกู
อ้าว
คืออย่าไป
ไม่ แล้วนี่แบบวิญญาณสิงเลยค่ะแบบหน้าออกเวที
แล้วแบบก็แล้วก็เสียงมิสทิฟฟานี่อ่ะมาทั้งหมดแล้วแม่ฉัน คือแบบฮะ ลืมไปว่า
นี่เองเนาะตัวแม่เนาะอยู่นี่เอง
ปกติไม่ได้ทำให้ดูแต่ปกติก็เต้นอีก
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ถ้าผมไม่ตึกผมไม่แปลกใจเพราะว่าเวลาเขาอยู่กับเพื่อนๆแล้วเวลาเขาสนุกอ่ะเขาเต้นอยู่แล้ว
ขำกัน
ถามถึงหลังแต่งงานนิดนึงนะคะ คือเราก็ทราบว่าอย่างอั๋นเนี่ยก็จะทำงานในกรุงเทพแล้วก็เป็นคนที่วิ่งงานเยอะมาก
หนักหนา
วิ่งงานใช่ค่ะเรียกว่าวิ่งงาน
ทำงานหนักมากนะคะ โอเค ส่วนคุณจ๋าเนี่ยก็นักธุรกิจอยู่ที่พัทยาเป็นหลัก
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ค่ะ ระยะทางจะมีผลหรือจะย้ายมาอยู่กรุงเทพเลยไหมคะ
มีผลไหมแล้วก็เวลาที่จะมีปั๊ม
ต้องห่างกัน
ลูกจะมีหรือเปล่าเพราะได้ข่าวว่าจะเปิดอู่เลยรอไม่ได้แล้วขนาดนี้
ไข่ตกไปแล้วไง
จ๋ามองว่าไม่ค่อยมีปัญหาเพราะจริงๆแต่ไม่ได้ว่าต้องอยู่
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาเพราะว่าอั๋นเขาเข้าใจคนที่เป็นห่วงมากที่สุดคือคุณแม่
อืม
บอกว่าทำไมวันนี้ไม่ไปนอน ที่กรุงเทพคือแม่จะพูดทุกวันให้อยู่กับอั๋น
เขาเจอหน้าผมเขาพูดว่าคุณอั๋นอย่ายอมให้กลับมานะ
อะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดกับอั๋นอย่างเงี้ยไม่รู้จ๋าได้ยินไหมเขาบอกว่าคุณอั๋นต้องไม่ยอมให้คุณจ๋ากลับมานะอั๋นบอก แต่เราไม่ได้ก็เขาทำงานแต่ผมแค่หัวเราะนะแต่คุณแม่เขาพูดขำๆแหละ
ทำงาน
ยังไงยังไงคะถึงไหนแล้วเนี่ยเรื่องบุตรเนี่ยน้องก็รอหลาน
คือเราไม่รู้หรอกนะว่าที่สุดแล้วมันจะมีหรือไม่มีมาหรือไม่มาแล้วเราผมก็พูดกับเขาตลอดเลยว่าอย่าให้มันเป็นตัวสรุปว่าเราจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขนะมาก็ดีไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่เราคิดว่าเราแข็งแรงกันทั้งคู่นะฮะถ้า
อืม อืม
ได้ข่าวไปซื้อที่ตรวจไข่ตกอะไรด้วยตัวเองเลยไม่ใช่เหรอคะไม่เห็นจะพูดถึงเรื่องนี้เลยแม่
เออไข่ตก เออ
เออใช่ใช่เขาตกใจมากเลยตอนที่แบบเปิดถุงมาแล้วอ้าวเธอซื้ออะไรมาเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเขาก็สนุกนะกลับบ้านไปตรวจอยู่เลย
เอาอยู่ดีๆซื้อมาให้ ติดพูดเวอร์
ชอบอ่ะชอบการแซวกันสองคน
เขาเป็นคนเวอร์เขาเป็นคนแบบว่าเปิดเผยมาก
ชอบอ่ะจริงๆ
ดีนะไม่บอกแบบ
ชอบ
process ของการตรวจอะไรอย่างเงี้ยว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาจะบอกว่าให้พระเจ้าเลือกก่อน
เออ
นี่คือคำตอบเขาซึ่งพอเขาพูดปุ๊บผมว่าเออโอเคจบ
ก็จริงก็จริง ก็จริง
อืมอืม
นะคะก็ขอให้มีเร็วๆนะยังไงพวกเราทั้ง3คนขอยินดีด้วยอีกทีนึงนะคะขอให้มีครอบครัวที่มีความสุขตลอดไปแล้วรอหลานนะคะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบัพระคุณค่ะ
บ